สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือภารัตพนุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศี กรกฎนะครับผมในเดือน มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ที่จับได้นะครับผม Queen of Wands ผู้หญิงคนเก่งหรือ Queen of Wands ก็จับไพ่ใบเดียวเหมือนเดิมนะครับผมและก็จะทำนายดวงจรด้วยนะครับผมดวงจรกับดวงพื้นดวงนะครับ ก็พื้นดวงจะไม่เหมือนกันทุกครั้งนะครับผมก็จะมีการเปลี่ยนไปปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับผมเพื่อความ แปลกใหม่นะครับผมก็จะมีเรื่องเสริมไปแล้วส่วนพื้นดวงจรเนี่ยก็จะมีเดือน ธันวามกราและเดือนกุมภาพันธ์ในเดือน มกราเป็นหลักนะครับผม ก็มกราเป็นหลักนะครับผมก็อาจจะมีอดีตอนาคตปัจจุบันคือเดือน ธันวามกราแล้วก็ กุมภานะครับผม ก็เริ่มไปเลยก็คือมกราไง พื้นดวงของชาวราศี กรกฎเนี่ยผมจะบอกว่า เรานึกถึงผู้หญิง นึกถึงความเป็นเพศแม่ นึกถึงทะเลนึกถึงปู นึกถึงโลมากระโดดขึ้นจากท้องฟ้าไอ้นึกถึงโลมากระโดดขึ้นจากทะเลยามค่ำคืน ความจริงราศีกรกฎน่าจะจินตนาการท้องฟ้ายามค่ำคืนแล้วมีทะเลอยู่ดังคลืนคลืน แล้วก็มีโลมาอาจจะมีปลากระโดดว่ายไป ปลากระโดดขึ้นมาจากทะเลนะครับผมแล้วอาจจะมีปูเดินดังตัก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 มันให้ความรู้สึก ที่แบบโรแมนติกความอาจจะมีถ้าเกิดสมมติมีผู้ชายผู้หญิงสองคนเดินไปท่ามกลางท้องทะเลยามกลางคืนแล้วมีบรรยากาศที่ผมพูดเนี่ยทอดาวอาจจะเต็มท้องฟ้า นี่แหละคืออาจจะมีไข่มุกด้วยนะอาจจะมีไข่มุกเปลือกหอยอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดตามท้องทะเล เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความหมายของชาวราศีกรกฎก็คือการจินตนาการ นะครับผมการจินตนาการหรือจินตนาการสูง แล้วก็อย่างหนึ่งคือความรู้สึก ความจริงราศีกรกฎไม่มีเหตุผลหรอกครับก็คือไม่ใช่เหตุผลผมจึงบอกไงว่าคือผู้หญิง คือความเป็นเพศแม่นั่นเองนะครับผมเพราะความจริงมันมีอย่างเงี้ยเหตุผลกับความรู้สึก ราศีกรกฎจะไม่ใช่เหตุผลมากเท่าไหร่แต่มันก็จะทำให้ร่ำรวยได้เหมือนกัน คือใช้ความรู้สึกได้อย่างนึงคือเหนื่อยน้อยกว่าใช้เหตุผลด้วยบางคนโอ้โหตัวเลขเต็มสมองเลยตัวเลขทดทดทดสมการอะไรเยอะแยะแต่ส่วนมากมักไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตหรอกครับ บางคนใช้เหตุผลก็มีการประสบความสำเร็จแต่มันเหนื่อยกว่าไม่รู้ตั้งกี่ร้อยกี่พันเท่าเขาเรียกว่าพลังของจิตสำนึกแต่พลังของจิตใต้สำนึกเนี่ย เขาเรียกว่าพลังของผู้หญิงหรือพลังของชาวราศีกรกฎ บางทีคุณแค่มันก็ดีดนิ้วปะ แต่ว่ามันทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนที่ใช้เหตุผลไม่รู้ตั้งกี่เท่านี่คือพลังของชาวราศีกรกฎนั่นเองนะครับผม ถามว่าเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับใครหลายๆคน แต่สำหรับชาวราศีกรกฎหลายๆคนนะ น่าจะรู้มันอยู่แล้วนะครับผม เขาเรียกพลังของ subconscious mind นะ ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะไม่ลงลึกมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราศีกรกฎ จึงเป็นชาวราศีที่ผมเน้นคำคำหนึ่งว่าก็คือจินตนาการนั่นเอง และจินตนาการยังไม่พอ ชาวราศีกรกฎจึงเป็นราศีที่เป็นแม่บ้าน เป็นราศีที่สามารถทำงานเป็นแม่บ้านได้ และทำงานได้ดั่งผู้ชายได้ด้วยสำหรับราศีกรกฎที่มีพลังธาตุเอี้ยม เขาเรียกว่าธาตุหยางบางคนนะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า ราศีกรกฎ นอกจากจะเป็น superwoman ก็คืออะไร บางทีไม่ต้องใช้อำนาจ ไม่ต้องใช้พลังอะไรมากมายเลย แต่ก็สามารถอยู่เหนือสามีได้ โดยที่อะไร อาจจะบางคนใช้เสน่ห์ บางคนใช้แค่ความรู้สึก บางคนใช้อะไรบางอย่างที่อธิบายด้วยเหตุผลไม่ได้ ก็ทำให้สามีเนี่ยต้องยอมศิโรราบแล้ว สำหรับผู้หญิงบางคน และผู้ชายก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างที่ไม่ต้องใช้อะไรมากมายเลย เป็นคนที่มีเซนส์นั่นเอง ผู้ชายคง จะบอกว่าคุณผู้ชายราศีกรกฎหลายคนจะเป็นผู้ชายที่ มี การประสบความสำเร็จอย่างมากด้วย โดยที่ ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าสมมุติว่าผมใช้คำนี้ดีกว่า สำหรับทางคุณผู้ชายราศีกรกฎแล้วก็ผู้หญิงด้วยนะ แต่เอาทั้งสองเพศเลยดีกว่า ผมจะบอกว่า วิธีการรวยแบบร่ำร่ำรวยแบบรวดเร็ว ถ้าสมมุติว่า คุณจะค่อยๆสะสม เงินจากการทำงานต่างน้ำมาเนี่ย มันเหนื่อยไหม ใช่มันเหนื่อย แต่ชาวราศีกรกฎส่วนมาก เขาจะไม่คิดอย่างนั้น เขาจะใช้จินตนาการ คงไม่ใช่จินตนาการแบบเดียวอย่างเดียวนะ แต่ผมจะบอกว่าราศีกรกฎชอบสะสมเรื่องราวเก่าๆ เนี่ยแหละคือจุดที่ทำให้เขาร่ำรวย ก็คือสะสมอะไร เช่น ผมจะบอกว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับของขลัง เกี่ยวกับเวทมนต์ เกี่ยวกับของลี้ลับด้วย คุณรู้จักไหมว่าถ้าเกิดคนที่สะสมแล้วหนึ่ง อย่างเช่นว่าถ้าเกิดคุณมีอย่างหนึ่ง มันจะดึงดูดอีกอย่างหนึ่งเข้ามา และถ้าเกิดคุณมีสามอย่างสี่อย่าง มันจะยิ่งดึงดูดเป็นสิบอย่าง เนี่ยแหละคือพลังเลเวลเลตหรือพลังของชาวราศีกรกฎ เช่น ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าราศีกรกฎเนี่ยชอบสะสมของเก่ามีโบราณ ชอบสะสมวัตถุโบราณอย่างมาก หรือของมีค่าหรือสะสมพระเครื่อง หรือสะสมอะไรที่ก็ได้ที่เป็นมูเตลูเวทมนต์ และอย่างหนึ่งคืออย่างแรกที่เป็นเรื่องเหตุผลนะ คือของพวกนี้ยิ่งเก็บยิ่งมีค่า คืออะไร ก็คือสมมุติว่าได้ผมเคยพูดในคลิปที่แล้วกับชาวราศีกรกฎด้วยว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนมีเซนส์ก็คือมองอะไรขาด ถ้าสมมติคุณไปหาของในกองขยะว่าของมีค่าในกองขยะ คุณจะพบเจอแล้วทุกคนที่เป็นราศีอื่นจะบอกว่าไอ้นี่มันไม่มีค่าหรอกมึงบ้าแล้วไปเก็บทำไม แต่ราศีกรกฎก็ไม่สนก็จะเก็บเอาไว้ ผ่านไปสิบปีอาจจะเก็บที่ดินก็ได้ อาจจะเก็บ เปลือกหอยขึ้นมาสักอันหนึ่งหรือจะเก็บมุกขึ้นมาสักอันหนึ่ง และผ่านไปสิบปีมูลค่าเพิ่มขึ้นจาก หมื่นหนึ่งก็ได้เอามากหน่อยหมื่นหนึ่งอาจจะขึ้นไปเป็น หนึ่งล้านสิบล้านร้อยล้านถ้าตามมูลค่าของของความน่าจะเป็นไปได้นะก็อาจจะเพิ่มขึ้นทวีคูณหรือเพิ่มขึ้นหลายเท่าเนี่ยเลยคือความสามารถของชาวราศีกรกฎ มันจะทำให้ของชิ้นนั้นเพิ่มมูลค่าตามที่เขาจินตนาการหรือคาดคิดไป เพราะว่าเป็นคนที่มี เซนส์เราเรียกอย่างนี้ว่าเซนส์นะไม่ได้โชคนะเขาเรียกว่าการที่คาดคะเนอย่างถูกต้องโดยใช้ลางสังหรณ์ และอย่างหนึ่งคือทำไมผมถึงบอกว่าชอบเก็บสะสมเครื่องราง ของมูเตลูแล้วก็ของที่เป็นวัตถุโบราณของอะไรเกี่ยวพวกนี้เพราะชอบสะสมเรื่องราวเก่าๆของที่มีคุณค่าต่อประวัติศาสตร์ ชอบสะสมเก็บอะไรพวกนี้นะครับผมและศิลปะด้วยชอบสะสมผลงานศิลปะจึงทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยร่ำรวยและอย่างนึงเป็นคนที่ใช้เงินอย่างมัธยัสถ์ใช้เงินอย่างรู้ค่า ผมจะบอกว่าชาวราศีกรกฎเป็นชาวราศีที่ประตูจนไม่มีวันมาเยือน คืออะไรก็คือรู้วิธีการใช้เงินรู้วิธีการ ว่าไอเนี้ยเงินตรงเนี้ยควรเอาไปลงทุนกับอะไรควรเอาไปลงทุนกับอะไร ไม่ใช่เป็นคนที่ใช้เงินซีซัวนะก็คือนี่คือความมีเหตุผลของชาวราศีกรกฎจึงทำให้ไม่ลำบากหรอกครับส่วนมากเขามีเงินเนี่ยไม่รู้จะเป็นทุกคนหรือเปล่านะส่วนมากชาวราศีกรกฎเนี่ยมีเงินเขาจะไปลงทุนกับ ผลงานศิลปะเอาไปลงทุนกับอ ของวัตถุโบราณเอาไปลงทุนกับอะไรก็ตามที่เป็นทองคำเอาไปลงทุนกับอะไรพวกนี้เครื่องเงินเก่าๆ พวกนี้จะทำให้ชาวราศีกรกฎร่ำรวยได้ ถามว่าแพงแค่ไหนเขาไม่สนหรอกครับถ้าเป็นสิ่งของพวกนี้บางทีเขาทุ่มเงินจำนวนมากด้วยถ้าเขายิ่งเป็นเศรษฐีเขาก็จะมีเงินไปทุ่มเงินพวกนี้เพื่อต่อยอด ความร่ำรวยของเขานะครับผมอันนี้ผมบอกความลับสุดยอดเลยนะอ่าถ้าเกิดราศีอื่นมาฟังด้วยก็ถือว่าเลียนแบบได้นะสำหรับชาวราศีกรกฎเพราะเป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นนี่คือเคล็ดลับความร่ำรวยของชาวราศีกรกฎ และเป็นสิ่งที่เศรษฐีส่วนมากทำกันด้วย อืม อ่าประมาณนี้ และอย่างชาวราศีกรกฎเนี่ย ผมจะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ คุณจะต้องมีเรื่องของ โชคลางความเชื่อซิกเซนส์เข้ามาเอี่ยวด้วยเสมอนี่คือเรื่องแปลกของชาวราศีกรกฎเพราะเป็นคนที่ ต้อง คือก่อนที่เขาจะทำอะไรเขาจะระมัดระวังตัวในเรื่องของพวกนี้ ชอบสะสมเรื่องราวเก่าๆ แล้วก็ ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะ ชาวราศีกรกฎอย่างที่ผมพูดไปแล้วว่ามีจินตนาการสูง ยังเป็นคนที่ ชอบดูอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ผม แล้วก็เรื่องเกี่ยวข้องกับการผจญภัยของ อย่างเช่นดูการผจญไม่รู้ไม่รู้เก่าเกินไปหรือเปล่านะ แต่ผมจะเล่าว่าชอบดูการผจญภัยของซินแบด ชอบดู หนังหนังเรื่องแม่นาคพระโขนงอะไรประมาณพวกเนี้ย ผมใช้ผมพูดนะ หรือบางทีก็อาจจะ ไม่ใช่ทุกคนนะ เพราะว่าแต่ละคนก็ดูอะไรไม่เหมือนกัน แต่จะชอบดูแนวพวกเนี้ย ชอบดูอะไรที่มันเป็นแนวลี้ลับเร้นลับอะไรต่างๆ และอย่างหนึ่งคือชาวราศีกรกฎ ที่สำคัญที่สุดก็คือ ไม่มีวันอดอยาก ไม่มีวันเดือดร้อน ถ้าเดือดร้อนหรืออดอยากก็เป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น นะครับผม เป็นสิ่งที่ ถือว่าถ้าคุณทำบุญด้วยนะ แล้วก็รู้จักการที่แบบว่า เอ่อ เก็บของ แล้วก็เก็บเงินอย่างดี บริหารเงินเป็นอะไรอย่างเงี้ย ผมจะบอกว่าบางทีประตูจนมาเหยียบยากนะครับผม ก็เอาว่า อันเนี้ยทำนายดวงจรสักทีนะครับผม หลังจากที่พูดมานาน อ่า เนี่ยก็คือผมจะบอกว่าช่วงเดือนมกราคมเป็นหลักนะ อาจจะมีเดือนธันวาคม เดือนกุมภาพันธ์บ้างนะครับ ผมว่าสามเดือนนี้ โดยเฉพาะเดือนมกราคมเป็นหลัก ผมจะบอกว่าดาวราศีกรกฎเนี่ย อืม ช่วงเนี้ยผมจะบอกว่า การทำงานของคุณ คุณจะเป็นคนที่ ถ้าคุณอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน เป็นคนทำงานบ้าน คุณจะเป็นคนที่ทำงานบ้านได้เก่ง ก็คือช่วงนี้มีงานมาให้คุณทำแน่นอน ถ้าคุณไม่ได้ไปไหนนะ จะมีงานให้คุณติดต่ออะไรต่างๆนานา ก็คือมีโชคในเรื่องการงานนั่นเองอะครับผมจะบอก เพราะไพ่นี้เป็นผู้หญิงที่ popular ในวงการสังคมค่อนข้างมาก แล้วก็ถ้าทำงานบ้านเฉยๆ สมมติไม่มีเวลาไปยุ่งกับสังคมจริงๆเนี่ย ยังไงก็ดีครับ เพราะว่าอย่างน้อยคุณก็จะไม่เฉาตาย ผมใช้คำนี้เลยนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เห็นไหมว่าดอกทานตะวันเป็นดอกแห่งความเบิกบาน ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่มีไฟอยู่ตลอดเวลา คุณคงรู้ความหมายแล้วนะ เพราะว่าถือไม้เท้าไพ่ของการงาน ก็คือหมายถึงว่าถ้าคุณจอดมานานไม่มีการงานอะไรเลยเนี่ย หรือแม้กระทั่งอยู่บ้านมานานเนี่ย ยังไงคุณก็จะมีความคึกคัก อย่างแน่นอนนะครับผม เพราะว่าการติดต่อวงการสังคม อย่างเช่นถ้าคุณอยู่บ้านอย่างน้อยไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้ทำอะไรหรือเป็นแม่บ้านเนี่ย ยังไงมันก็ต้องมีการติดต่อพบปะพูดคุยสังสรรค์ ทางโทรศัพท์อยู่แล้ว หรืออาจจะทำงานที่บ้านก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณออกไปข้างนอกไปทำอะไรข้างนอก เพราะช่วงนี้คุณก็รู้แล้วว่าอะไรออกไปข้างนอกไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณยังมีโอกาสออกไปข้างนอกเนี่ย ยังไงคุณก็จะเป็นคนที่มีงานเข้ามาในชีวิตของตัวเองแน่นอนในช่วงนี้สำหรับชาวราศีกรกฎอาจจะเป็นงานบ้านก็ได้เป็นงานติดต่อวงการสังคมก็ได้ยังไงงานเข้ามาชัวร์เพราะว่าไพ่ใบนี้คือวอวาดครับหรือวอนไพ่ของการติดต่อทำการงานหรือมีการพบปะสังสรรค์กับใครบางคน อาจจะเพื่อนน้อยก็ได้นะเพื่อนน้อยหมายถึงว่ามีติดต่อกับเพื่อนไม่ได้มากในช่วงนี้แต่ก็ยังไงก็ต้องมีการติดต่อหลังจากที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานหรือจะมีการติดต่อจำนวนมากก็ได้กับเพื่อนวงการในอะไรต่างๆสังคมของคุณจำนวนมากก็ได้แต่คุณก็ไม่ล้างเพื่อนแน่นอนและยังมีคนที่คอยช่วยเหลือคุณอีกเป็นแมวดำตัวนี้ก็คือลูกน้องลูกมือคนสนิทนั่นเอง ไพ่ใบนี้ผมจะบอกว่าถ้าคุณอยากจะ ทำงานติดต่อปรึกษาหรือทำงานกับใครก็จะประสบความสำเร็จ สรุปนะไพ่ใบเนี้ย เป็นไพ่ดี เป็นไพ่ที่ใครๆหลายคนที่เป็น คนทำงานอยากจับได้และถ้าเกิดคุณติดต่อกับใคร หรือว่ามีคนอยากติดต่อกับคุณ เป็นไพ่ที่ใครๆก็อยากจับได้ คนคนเนี้ยเป็นคนที่ใครๆก็อยากจะติดต่อด้วยเป็นคนที่ใครๆก็อยากพบเจอนั่นเอง เป็นคนที่ทำงานเก่งอะเราเรียกอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดคุณกำลังหา ที่ไม่ใช่ราศีกรกฎนะหรือว่าใครกำลังอยากหากุนซืออยู่ หรือว่าคนที่อยากจะติดต่อแล้วเพิ่มเพื่อนจำนวนมากได้เนี่ยหรือกำลังทำงานเก่งๆก็จะพบกับคนคนนี้แหละ อืมผมพูดไม่งงนะ แสดงว่าคุณเป็นคนเก่งแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณต้องการหาคนแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยแสดงว่าคุณก็กำลังจะมีคนแบบนี้เข้ามาแหละเป็นไพ่เพราะว่าไพ่ใบไหนที่ปรากฏในดวงของคุณ ก็แสดงว่ามันจะมีสิ่งนั้นเข้ามาเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณแสดงว่าไม่ตัวคุณกำลังจะกำลังจะกลายเป็นคนแบบนี้ก็คือกำลังจะมีดวงแบบนี้เข้ามาก็กำลังจะมีคนลักษณะแบบนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ นั่นเองคนที่ทำงานเก่งเป็นผู้หญิงไฟแรงเป็นผู้หญิงนักทำงานเป็นผู้หญิงที่มีเพื่อนมาก นั่นเองหรือถ้าคุณจอดแบบว่าไม่มีเพื่อนเลยอะไรยังไง ก็จะมีผู้หญิงลักษณะมีเป็นเพื่อนแบบนี้ หรือว่าตัวคุณเนี่ยที่เป็นลักษณะนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ เข้ามา ผมไปมาดูลายมือพี่ซีนะครับใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมันมาได้ที่ไลน์ดีทาร่าสองหกที่ผมอยู่ที่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ก็วิธีการทักเข้ามาไลน์ดีทาร่าสองหกนะครับผมผมทิ้งอยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิปก็ทักเข้ามาได้นะครับ ก็ทักเข้ามาผมทิ้งไอดีนะครับผมก็วิธีการทักเข้ามาทักสอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูเข้ามาใครที่ไม่สอบถามรายละเอียดไม่สอบถามค่าครูเข้ามาเนี่ยบางทีผมอาจจะไม่ได้รับเป็นเพื่อนนะครับผมก็ต้องทักเข้ามาสอบถามเข้ามานะครับผมเพราะว่าถ้าแอดเข้ามาเฉยๆผมแอดเข้ามาเฉยๆผมก็ไม่รู้นะครับว่าจุดหมายของคุณคืออะไรก็ทักเข้ามาบางทีผมไม่ได้ดูด้วยซ้ำ ไอ้ถ้าเกิดแอดเข้ามาผมบางทีผมก็ไม่ได้ดูเลยด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเกิดทักเข้ามานี่บางทีผมจะได้เปิดดูในหน้าของผมได้นะครับผม ก็ทักเข้ามาสอบถามเข้ามานะครับผม ก็ วิธีการทักเข้ามาก็บอกไปแล้วนะครับผมก็สอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูเข้ามาผมจะส่งรายละเอียดให้ไปบางท่านที่ทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่องบางทีผมจะเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปหาคุณก็เป็นได้นะครับผม ก็วิธีการดูให้คุณผมไม่พิมพ์ส่งไปผมไม่อัดเสียงส่งไปนะเวลาที่ดูให้คุณสดๆนะก็คือผมดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์ไปเลยนะครับผมมีอะไรก็ให้ ปรึกษาผมตรงๆได้ก็ เวลาที่ดูให้กันนะผมก็ผมก็เป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชชีวิตกับคุณไปเป็นโค้ชที่เต็มที่คุณกับปัญหาของคุณไปนะครับผมหลายคนที่มาดูผมก็จะรู้นะครับผมเต็มที่กับคุณแค่ไหนแล้วก็เต็มที่กันแค่ไหนสำหรับคนที่เคยมาดูนะ มีวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงานดูแบบสองแบบด้วยกันคือแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดา วี ไอ พี เป็นแบบไหน วี ไอ พี เป็นแบบสี่อย่างจุใจลายมือที่สี่ของให้ตัวเลขหลายคนที่มาดูก็เป็นคนที่ดังๆมากมายเป็นคนที่เคยมีชื่อเสียงเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นคนที่เป็นหลายคนนะครับผม ก็เป็นคนที่มีแรงใจในการพัฒนาตัวเองทั้งนั้นมันจะเป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศเป็น ซี อี โอ ชื่อดังของเมืองไทยเป็นอาคันตุกะเอ้ยเป็นผู้จัดการธนาคารชื่อดัง เป็น ศิลปินเป็นดาราเป็นโค้ชเองก็มีหลายคนนะครับผมเจ้าของห้างทองเจ้าของธุรกิจดังๆต่างๆก็ ประมาณนี้นะครับที่เป็นคนดังๆคนใหญ่ๆโตๆแม้แต่คนที่มีหนี้มาก่อนคนที่มีปัญหาชีวิตใหญ่ๆหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นลูกจ้างเขามาก่อนก็มีตอนนี้ก็มีฐานะที่ร่ำรวยไปแล้วหลายคนคนที่รวยอยู่แล้วก็รวยยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ก็อย่างที่ผมพูดทุกคลิปนะครับผมว่าแรงใจในการพัฒนาตัวเองสำคัญที่สุดถ้ามีก็แสดงว่าคุ้มค่าในการมาดูแบบ วี ไอ พี กับผมนะครับผมหรือจะมาดูออนไลน์ก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็แรงใจในการพัฒนาตัวเองสำคัญที่สุดถ้าเกิดคุณมาดูเล่นๆ ตรงนี้ก็จะไม่ค่อยคุ้มคุณก็จะได้รับแบบเล่นๆกลับไปเช่นกัน ก็ประมาณนี้นะครับผมก็แรงใจในการพัฒนาตัวเองก็สำคัญที่สุด มีวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงานแบบ ธรรมดาดูแบบสองอย่างลายมือ พี ซี จำกัดไว้ที่หนึ่งชั่วโมงครึ่ง แบบนี้จะย่อมเยาลงมาหน่อยในเรื่องราคานะครับผมสามแบบนะครับผม วี ไอ พี แบบธรรมดาไอ้ วี ไอ พี แบบที่สำนักงานแบบธรรมดาที่สำนักงานแล้วก็แบบออนไลน์นะครับผม อ่ะก็ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยสำหรับวันผมก็ อ่า ก็จะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปดีๆไปเพิ่มเติมเรื่อยๆของคนที่กดติดตามกด subscribe ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็เชื่อมั่นในการกระทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าแน่นอนวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ